สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผมสวัสดี FC ด้วยนะครับพี่น้องครับ 16 พฤษภาคมพี่น้องหลังหวยออกเจอกันอีกแล้วพี่น้องช่วงชวนชมไผ่น้อยครับผม <coughs> วันนี้ก็มาวางโครงสร้างไม้หน่อยพี่น้อง จะเอาไว้นั่งแท่นพี่น้องครับก็เลยมาวางโครงสร้างเอาไว้พี่น้องครับ กิ่งไหนที่ไม่เอาก็จะตัดทิ้งไปพี่น้องนะครับ เมื่อวานก็ปลูกไม้ไปเสร็จสับเรียบร้อย แต่ลืมรดน้ำพี่น้องครับเมื่อวานโอ้โหลืมอะไรไม่ลืมรดน้ำพี่น้อง วันนี้ก็จะต้องรดน้ำนะครับ <coughs> ไม้ที่เราปลูกเอาไว้พี่น้อง เอาไว้ในแดดด้วยพี่น้องครับ วันนี้ก็จะมา <coughs> วางโครงสร้างไว้หน่อยพี่น้องเพื่อนั่งแท่นพี่น้องครับนี่ ไม้ต้นนี้มันมีสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับนี่ เป็นสายพันธุ์อาราพี่น้อง อารา เป็นบิ๊กเอฟไอยารานะครับพี่น้องครับนี่ มันจะเป็นพุ่มๆพี่น้องครับ แต่ผมจะเอาไว้นั่งแท่นพี่น้องครับผมจะไม่เอาพันธุ์มัน <coughs> เอาไว้นั่งแท่นไม้สีพี่น้อง ก็ได้ตัดกิ่งออกไปมั่งแล้วพี่น้องครับนี่นะครับจากตัวนี้ก็ตัดออกใหม่เอากาวร้อนป้ายไว้พี่น้องนี่ <coughs> นะครับ กาวแห้งแล้วพี่น้องครับ <coughs> ก็เหลือแต่กิ่งสั้นๆพี่น้องกิ่งสั้นนะครับ ก็สำหรับ <coughs> ชวนชมต้นไหนที่มันกิ่งมันสั้นพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้อง FC มีนะครับ ถ้าเป็นพวกสายพันธุ์อาราเนี่ยกิ่งมันจะสั้นพี่น้องกิ่งเยอะกิ่งสั้นนะครับ เราก็ต้องคอยแต่งเอาพี่น้องนะครับเราอยากได้กิ่งมันยาวๆนะครับ <coughs> เราต้องริดใบล่างมันออกพี่น้องนะครับ ริดใบล่างออก เอาไว้แต่ใบบนพี่น้องครับเพื่อให้ยอด กิ่งมันยืดยาวขึ้นนะครับพี่น้องครับ ไม่งั้นมันก็จะอ้วนๆสั้นๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ <coughs> อันนี้ผมไว้นั่งไม้สีพี่น้องจะทำแฟนซีนะครับเป็นรากตะขาบเหมือนกันพี่น้องครับเนี่ย สังเกตดูนะครับเนี่ย เป็นรากตะขาบนะครับ ถ้าเราอยากให้กิ่งมันยืดยาวพี่น้องเราจะต้องมาริดใบออกนะครับเนี่ย ตัดใบล่างออก นะพี่น้องครับ อันนี้ผมก็ จะตัดออกเพื่อเลี้ยงเอากิ่งพี่น้อง <coughs> รอให้แผลเขาหายดีก่อน ให้เขาสมบูรณ์กว่านี้ <coughs> ผมก็จะมานั่งแท่นพี่น้องครับ อาจจะไม่ใช่ แบบที่ทำอยู่พี่น้องอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะหาสายพันธุ์อื่นมาใส่มั่ง หรืออาจจะเป็นพวกส้มจิ๋วพวกรวยจังเลยอะไรทำนองนี้นะพี่น้อง สลับสับเปลี่ยนกันไปพี่น้องครับ เราจะต้องลิดใบออกพี่น้อง ลิดใบล่างนะครับพี่น้องครับ เพื่อให้ยอดมันยาวขึ้นนะครับ ถ้าเรามาตัดใบ ด้านบนนะพี่น้องครับนี่ ใบที่อยู่ตรงยอดมันนะครับ มันก็จะไม่ยาวนะครับกิ่งจะไม่ยาวพี่น้องกิ่งมันจะอ้วนแทนนะครับ ก็เป็นการริดใบ <coughs> เพื่อทำให้กิ่งมันยืดนะครับ กิ่งด้านในผมก็จะตัดทิ้งให้หมดเลยพี่น้องครับกิ่งเล็กๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาริดออกก่อน นี่ครับ ก็จะริดใบล่างออกพี่น้อง ก็จะได้มองเห็นชัดๆพี่น้องครับเวลาเราวางโครงสร้างไม้ไว้นะครับเพื่อนั่งแท่นพี่น้อง หลังจากตัดริดออกแล้วเราก็ต้องเก็บใบทิ้งด้วยพี่น้องไม่ต้องเอาไว้นะครับผม กิ่งนี้ผมก็จะตัดทิ้งไปเลยสองด้านพี่น้องเอาไว้แต่กิ่งใหญ่ๆเนี่ย ครับเอาไว้แต่กิ่งนี้พี่น้อง ต้นนี้ก็โครงสร้างสวยพี่น้องครับ เพียงแต่ว่ากิ่งมันไม่ครบนะครับ เซียนเขาบอกว่ากิ่งมันไม่ครบพี่น้อง ก็ไม่รู้ยังไงถึงจะครบนะครับ กรรไกรก็มีพี่น้องแต่ผมว่าตัวนี้ เขาเรียกกรรไกรคลิปที่ได้ใช่ไหมพี่น้อง มันใช้ง่ายดีพี่น้องครับ ใช้ง่ายดีครับนี่ ก็จะตัดลิดทิ้งไปพี่น้องครับ จะได้ดูง่ายๆพี่น้อง <coughs> ต้นนี้ก็เช่นกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ <coughs> ต้นนี้ผมทำไปแล้วพี่น้องครับนี่ ทีนี้ผมก็จะมาไล่ลิดใบออกนะครับลิดแค่ใบล่างนะพี่น้องผมไม่ได้ลิดใบหมดนะครับ เพื่อจะเอากิ่งของเขานะครับ ให้กิ่งเขายาวกว่านี้พี่น้อง เพราะนี่เป็นการวางโครงสร้างไม้เอาไว้พี่น้อง เพื่อจะนั่งไม้สีพี่น้องครับ เราก็ต้องมาไล่ลิด ใบตัดใบด้านล่างออกไปนะครับ ฝนตกใส่ก็ไม่ได้รดน้ำหรอกพี่น้องครับ ผมอ่ะ <coughs> ผมไม่ได้ล้างใบนะพี่น้อง ผมใช้ซันไลต์ฉีดไว้พี่น้องครับ ผมก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรพี่น้อง <coughs> เดิมทีฝนตก เช้ามาต้องเอาน้ำมาฉีดล้างใบออก เพื่อไม่ให้เชื้อรา <coughs> ราดำค้างนะครับ เกิดขึ้นที่ใบของชวนชมเรานะครับ ผมก็ใช้วิธีการ เอาซันไลต์ผสมน้ำฉีดเลยพี่น้องครับ ทีนี้ฝนมันตกมาก็ช่างมัน หาตอไม่ได้พี่น้องครับ ไม้เรากำลังเพาะนะครับ มันไม่มีไม้ที่จะมานั่งแท่นเอาไว้พี่น้อง <coughs> ผมก็เลยคิดว่านี่ จะเอาพวกอาราบิคัมนี่แหละพี่น้องครับ แค่บังคับเอา เราก็แค่วางโครงสร้างเอาพี่น้องครับ ตัดริดใบ ให้กิ่งมันยาวนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งเล็กๆออกไป ใช้กาวร้อนใช้ปูนแดงป้ายเอาไว้พี่น้องนะครับ กว่าจะได้นะครับพี่น้องครับปลูกเอาไว้3 เดือนก็ไม่โตสักทีพี่น้อง ก็อย่างว่านะครับไม้มันโตช้า <coughs> สำหรับผมนะครับกว่าจะได้ไม้นั่งแท่นแต่ละต้นก็คงอีกนานพี่น้องปีหน้านั่นแหละครับ ถ้ามันโตมาผมก็ต้องตัดพี่น้องครับ เนี่ยอย่างไม้ต้นนี้ครับนี่ มันโตเท่ากับป๋องกาแฟพี่น้องผมก็ตัดตูดออกไปเพื่อทำรากตะขาบไว้ ก็อย่างนี้ครับนี่ นะครับ ต้นนี้น่าจะเป็น สายพันธุ์อะไรล่ะจำไม่ได้หรอก กิ่งเยอะดีพี่น้องก็จะเอากิ่งมันไว้พี่น้องครับนี่นะครับ ก็จะเลี้ยงไปก่อน นี่ก็ฉีดซันไลเอาไว้ครับนี่ ก็จะเป็นทรงนี้พี่น้อง มันๆหน่อยนะครับ ใบสวยดี แต่จำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้พี่น้อง ก็จะหาเอาตามนี้แหละ มาวางโครงสร้างเอาเพื่อนั่งแท่นพี่น้องครับ เพราะว่าเราเพาะไม่ทัน ส่วนมากเขาจะไม่ทำกันหรอกแบบนี้พี่น้องครับ เอาสายพันธุ์อารานี่ มานั่งแท่นไม้สีพี่น้อง ก็ต้องวางโครงสร้างเอาแบบนี้แหละพี่น้องครับ อาศัยการตัดริดใบเอา นะครับให้กิ่งเขายืดยาวไป นี่ก็เป็นรากตะขาบอยู่ เอาไว้นั่งแท่นครับผม เป็นการวางโครงสร้างไม้พี่น้องครับ หลังจากได้ที่แล้วริดใบออกแล้วพี่น้องครับนี่ ก็เหลือแค่การตัดกิ่งนะครับกิ่งสั้นๆด้านใน กิ่งไหนไม่เอาเราก็ตัดไปพี่น้องนะครับ จะได้ไม่เกะกะ จะได้ไม่เสียเวลาด้วยพี่น้องครับตัดออกไปเลยนะครับ <coughs> ไม้ตัวนี้ก็สวยนะครับ ก็ตัดทิ้งไปพี่น้องครับนี่ ต้นนี้จะได้กี่กิ่งก็ช่างมันพี่น้อง ขอให้มันได้ก่อน ต้องวางโครงสร้างไว้ แต่เนิ่นๆครับเพื่อให้แผลเขาหายดีพี่น้องครับ กิ่งไหนสั้นกิ่งไหนเล็กๆก็ตัดทิ้งไปนะครับนี่เห็นไหมครับพี่น้องครับจะเป็นช่องว่าง นะครับ นี่ก็เป็นการวางโครงสร้างเอาไว้พี่น้องครับ หลังจากนี้ก็ ซับยางให้แห้งนะครับใช้ปูนแดงหรือกาวร้อนป้ายเอาไว้พี่น้องนะครับ ก็ให้น้ำให้ปุ๋ยบำรุงไปนะครับ เวลาเราจะมานั่งแท่นก็ คิดคำนวณเอาพี่น้อง จะนั่งแท่นเราก็ต้องงดน้ำนะครับ ถ้าไม่งดน้ำก็นั่งแท่นเสร็จแล้วก็ถอนขึ้นมาเอาไปวางไว้ในร่มเอานะครับ ก็ได้เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ จากไม้กิ่งเยอะๆพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ กิ่งก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เราแล้วพี่น้องทีนี้ว่าเราจะเอากี่สีจะเอากี่กิ่งนะครับ อย่างไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14สีพี่น้อง นะครับ ต้นเดียว14สี แล้วก็ <coughs> เสร็จแล้วเราก็เลี้ยงให้มันโตพี่น้องครับเลี้ยงกิ่งให้มันโตนะครับ บำรุงเอาไว้นิดนึงพี่น้องครับใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับปุ๋ยขี้วัวขี้ควายก็ใส่ไปได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ สังเกตดูนะครับผมริดใบออกพี่น้อง ใบล่างผมริดออกไปหมดเลยนะครับก็จะเหลือแต่ใบบนพี่น้องครับ เพื่อให้เขา มียอดที่ยาวขึ้นนะครับกิ่งเขาจะยืดยาวนะครับพี่น้องครับ เวลานั่งแท่นมันก็จะง่ายนะครับผม <coughs> ไม่มีไม้ที่จะนั่งแท่นพี่น้องก็เลยใช้วิธีนี้นะครับผม <coughs> นี่พี่น้องครับ ก็จะได้14สีพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นการวางโครงสร้างเอาไว้ครับผมนะครับ เราจะนั่งแท่นไม้สีกันนะครับ ขอเวลาเลี้ยงยอดให้ยาวกว่านี้อีกสักเดือน2เดือนพี่น้อง อาจจะไม่ถึงดีนะครับ ก็คงจะเร็วๆนี้แหละพี่น้องครับนี่ ขอแค่แผลมันหายดีนะครับ ยอดยาวกว่านี้นิดนึงก็พอแล้วพี่น้องครับนี่ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พามาดูการ <coughs> วางโครงสร้างไม้นะครับเพื่อการนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับ ทีนี้เราก็มา เตรียมวางโครงสร้างการ เอากิ่งมาใส่แล้วพี่น้องครับเราจะใช้สีไหนเป็นสีไหนนะครับพี่น้องครับ ก่อนการนั่งแท่นก็ เทียบสีเอาบ้างก็ดีพี่น้องนะครับคลิปก่อนๆผมเทียบสีเอานะครับ ว่าสีไหนมันเข้ากันได้มันตัดกันดีนะครับเราก็มานั่งแท่นเอานะครับ ครับผมลาไปก่อนครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ <coughs>